อัปเดตสถานการณ์ ตลาดน้ำตาลโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมช่องคนเล่าข่าว ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องคนเล่าข่าวกันด้วยนะครับ มาดูสถานการณ์นะครับ ตลาดน้ำตาลโลกประจำสัปดาห์นี้เลยครับ ตลาดน้ำตาลทรายดิบนิวยอร์กประจำสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ สามสิบแปด ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาน้ำตาลทรายดิบยังเคลื่อนไหวผันผวนนะครับ ตลอดทั้งสัปดาห์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่เพิ่มขึ้น เมื่อเทียบกับการรายงานสัปดาห์ก่อน ยกเว้นสัญญาเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ลดลง ซึ่งปัจจัยหลักนะครับที่ส่งผลต่อราคาน้ำตาลในสัปดาห์นี้ก็คือ การเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันดิบ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลง จากการลดลงของราคาน้ำมันดิบ ต่อมาราคาน้ำตาลปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ต่อเนื่องจนถึงก่อนปลายสัปดาห์ จากราคาน้ำมันดิบที่พุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบหนึ่งเดือนครึ่ง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อราคาเอทานอลและการสนับสนุนราคาน้ำตาล รวมถึงความคาดหวังนะครับผลผลิตน้ำตาลในบราซิลจะลดลง ส่งผลดีนะครับต่อราคาน้ำตาลเช่นเดียวกัน ในช่วงปลายสัปดาห์ราคาปรับตัวลดลงอีกครั้ง จากการอ่อนค่าลงของเงินเรียลบราซิล เมื่อเทียบกับเงินเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้ผู้ผลิตน้ำตาลจากบราซิล มีการส่งออกมากขึ้นครับ ราคาน้ำตาลนะครับตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าในเดือนตุลาคม เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบแปดจุดแปดหนึ่ง ถึง สิบเก้าจุดห้าห้า เซนต์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ สิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ เซนต์ ลดลงจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดศูนย์แปด เซนต์ หรือ ศูนย์จุดสี่สอง เซนต์ และราคาน้ำตาลนะครับตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง สิบเก้าจุดสี่เก้า ถึง ยี่สิบจุดสามสี่ เซนต์ และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ สิบเก้าจุดเก้าสาม เซนต์ เพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เซนต์ หรือ ศูนย์จุดสามห้า เซนต์ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ